เกิดเอ้ยเกิดก็เกิดประจานเจ้าของอะละให้ <laughs> เงืดหลายพุ่น
มันคือหน่อยอยู่
เฮ้ย
เอาอยู่สิ
มันน้อยคักก็บ่เอาแล้วเบิ่งเอ้ย โอ้จังสิบ่เอาดอกมันน้อยโพดไป
เนี่ย
ย่างมาทางพี่ เออ พี่น่ะเฮ้ยพี่น่ะดอกหนึงเพีย ดอกใหญ่ๆเพีย เห็นบ่นั่นไป โอ้ยมันบ่นี่อุ้ย
อู้
<laughs> พี่น่ะเออ
ตั้งโกโดย
คักอยู่เด้
ตักมันไปนี่ เก็บ
เก็บงัดมันขึ้นมา
ไม่หักเลย
ก็สร้างมัน <laughs> คักอยู่พุ่นน่ะ
มึงในห้อยเขาเหยียบไหม
เหยียบพันแล้วเขาบ่เห็นเห็ด
ห้อยเขามาโอ้พี่ห้อยเขามานั่นเอาบอลนี่
ดอกน้อยโพดเขาบ่เห็น เอ้ยงัดออกมาแห้งแหละ งัดออกมาแห้งแล้ว
โอ้พี่จอยพี่
อุ้ย
พี่เต่งอันนั้น
ลากใหม่นะ
ไม่ นะ
โอ้ยเธอ พี่
คุณน่ะ
จนว่าเปื่อย
มันเน่า สิบ่ได้งัดขึ้นเอาติ
ถือฝน จะได้ดูหม้อหาพุ่นแหล้ว <laughs> ได้ดูหม้อหาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้งัดหาเห็ด
งัดหาเห็ดออกซะแล้ว นี่ก็น้อยโพดนี่
พี่จอยอยู่นั่นนี่
จังว่าหั่นล่ะ
เขาก็มางัดเอาหมด น่ะ
เฮ้ย
น่ะคนน่ะว่า มันเป็นใหญ่คัก
มาพี่จอย
น่ะ
น้อยคักจนได้ดูหม้ออันนั้นเอาโลดงัดขึ้นมาโลดนั่น
เออ
น้อยคักก็จนได้ดูหม้อหาบ่ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ใส่แว่นตาขยาย อย่างใหญ่สุดฤทธิ์เลยเด้อ
อันนี้มันนั่นเหรอตัวนี้
เขาเหยียบเละมาแล้วบึก
ว่าเนี่ยสิ ได้อยู่
ได้ปะ <laughs> เปิดหาจนพ่อ แอบดีแอบ
เออ ใหญ่อยู่น่ะ
โอ้แม่นหยังนี่แม่นบ่นี่โอ้แม่นอยู่โอ้แม่นอยู่ <laughs> แม่นอยู่ค่ะ
แหงงัดแหงหลาย
เออ ฮะไปจัดไปตัดขามันไป
เปิดนะเอา ไปเปิดแล้วก็เปิดได้ป่ะ
หน้ากล่อง
เห็นเขาขายอยู่นั่นอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่นี่
ขายเห็นแล้วแห้งขี้หายซะล่ะ
เหี่ยวแล้วพร้อม
เอ้ย โอ้ยมันเห็ดอีหยังนี่ เห็ดไข่มุก
กินแล้วพี่
ไข่มุกไข่หยังไข่อยู่ไข่อยู่อุ้ยปุ่นน่ะใส่ดู
ตายแล้ว
ไปงัดขึ้นมาปะชะนี่ จังใดก็ได้เก็บอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่ามันสิบ่ได้เก็บเลย
ว่ามันสิบ่ได้เก็บ นี่เขาว่าฟาดเรียบไปแล้ว
อันนี้เขาบ่เห็น
อันนี้เขาว่าเห็นมันรีทาพวกจอยเลยนี่ พุ่นน่ะ ขาน่ะเพิ่นอยู่ใต้ไอ้ต้นลึง ขาเพิ่นละอวบซั่นแล้วเอ้ย
เอาเห็นงามไหมว่ามันคน
<laughs> เริ่มสิได้ใส่แว่นตาแล้วแต่ละคนนี่
โอ้ยแตกหมดละโอ้ ฟาดแตกไว้เลย งัดขึ้นมานี่
เป็นสั่นละ
ดอกนี้ก็งาม
สำออย
บอบบางซะเหลือเกิน ทางนี้มีหน้าที่เก็บอยู่บ่ได้กิน
<laughs> ไปเก็บไปใส่กระตาไป ปาด ไปเปิดออกมาใส่ผ้างามๆอุ้ยระวังดอกนั่นเด้อพุ่นดอกข้างในพุ่นเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเอาผ้าไป
เออ จังว่า เออ เออ
เบิ่งเบิ่ง
เอาออก
เอางาออกงาออก พุ่นนะ ใส่ภาพงามมาเนาะเดี๋ยวมาทีนี้เนาะ
เอาไป อืม อืม นะ
เป็นได้เนาะเดี๋ยวกัน
แดด
อย่าฝ้าวเด้อก้อย
ปวดขา
โอ้ตกปาดมันดอก ว่างจังปาด พูดแล้วฝ้าวทำเวลาเดี๋ยวฝนตกค่ำหัวซะแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พี่จ้อยพี่จ้อยพี่จ้อย
ว้าย
เท่าแล้ว
ว้าย
โอ้ย
ว้าย
อันนั้นก็หันเก็บแค่ตาแล้วอยู่
<laughs> ให้เธอมาสุก
โอ
คุกโอ้้ย
น่ะนะ ใช่ มันนั่นหรอบ่
ยังได้
ติ วนนะ
เอาขึ้นมายับจับขึ้นมายัดขึ้นมาเอามันหมดนั่นแล้วก็มาใส่หน้าไว้ร่วมจุ่มใส่หน้าเจ้าของด้วย
หายผู้หาย
หันหลังมันจังบ่งำเห็ด หันมาเอาใส่ขึ้นนึงเอาจับขึ้นสูงๆบัดเทนี้
เอาก่อนเอานี่ก่อนก่อนนะ ว่า อันดอกนี่โอ้ย บ่สามัคคีเลยเห็ดเอา
แตกหักซะเนาะ <laughs> นั่นแหละงามแล้วอุ้ยเลือดค่ะ
คนเนี่ยนะ
คักจะได้แมลงวีแมลงก็อยากเข้ากล้องเข้าฟิวอันยังน้ำเขาคักอยู่กันยังวะ
เอาหมด นั่นนะ
เลือดขนาด เอาโอ้ยหนีแม่บอกแล้วว่าหนีหนีบอลหนีดีดหัวแตกซะเลย <laughs> ว้าย
ได้ เขาป่าจนได้ฮ้อน
ทำฮีทำห้อนเฮ็ดงานนั่นอุ้ยเธอเอ้ยนี่ได้ดอกหนึง
เห็นดอกนะ
ทำฮีทำห้อน พากันบ่เฮ็ดหยังเที่ยวซองเบิ่งตั้งแต่กันหน้าต่างออกมา ข้อเข็ดหมดพ่อแม่พี่น้องเลย
มึงขุน
เบิ่งฝนพุ่นเอ้า อู้สีงามแท้เบิ่งเราดู
แดดบ่แล้ว
โอ้ยไป ถือแข้งปานนั้น น่ะเห็นบ่ เออ เราก็สีสวยสดใสงามแต่เด้ เอาตัดไป ขาบัดทีนี้ มาจกขี้เก่า เพิ่นว่าสูยืนเฮ็ดงานอยู่ เอา ให้เฮ็ดให้ได้คลิปอยู่ว่าซั่น โอ้ย พากันย่าง
ก็มองที่เฮาย่างไก่มา
เออ
อันน้อยๆยังอยู่นี่
ดีนะ ขนาดน้อยก็ยังก็บ่เหยียบหัวค่ะ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่จังนี่ แพ้ ย่างลบไปลบมาก็ได้คือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่
เอาคือ
เบิ่งแน่พุ่นน่ะ บ่พากันเห็น
อย่า
โอ้ยเนาะ
มากลับมาก็บ่เห็น
บ่กลับมาก็บ่เห็น
คุณน่ะดอก
ย่างจะว่าเหยียบหัวเห็ดแตก
เอาโลด
เก็บมาโลด
เดี๋ยวเขาย่างไปย่างมาก็เหยียบหัก
เหยียบหั่นแหละ ว่าได้ใหญ่ดอก ลบไปลบมาแตกซ้ำ <laughs> ย่างเหยียบ เออ
โอ้
คลิปได้หยังอยู่ ทำมาหากินนั่นดูดอก เอ้ย อย่าเหยียบ
ใส่อะโอ้เนี่ย
น้อยโพด <laughs> เอ้ย
โอ้
อย่าเหยียบเพิ่นว่าแท้ๆ น้อยจนว่าเบิ่งบ่เห็น
ห้อยเขาโจกเอาไปแล้วใหญ่
แม่นไปไว้ซะ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะ เราก็หมานของเราอยู่ พุ่นน่ะ มีแต่ดอกงามๆ พุ่นน่ะ มาเล็กขี้เล่มขี้เก่าค่ะเจ้า คลิปนี้แม่หรั่งน้อยไทยเดนมาร์กเพิ่นขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แม่หรั่งน้อยไทยเดนมาร์กเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ไอ้แล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจหลายๆ สุคนเด้อ กราบขอบพระคุณไว้ก่อนเด้อจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน ถืกลอตเตอรี่แล้วก็อย่าลืมโทรมันมาบอกแม่หรั่งน้อยไทยเดนมาร์กเด้อ แบ่งเพิ่นแหน่เด้อ แบ่งเอนจอยนำพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> แบ่งกันใส่จ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ